ภาษาคนมันก็ต้องพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นั่นผมเรียกว่าภาษาคนแต่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พูดตามความรู้สึกอย่างคนไม่รู้อะไรไม่รู้ธรรมะ ถ้าพูดภาษาธรรม ที่ถูกต้องจะพูดว่าทำดีดี ทำชั่วชั่วโดยไม่ต้องได้ เมื่อพวกโน้นมันพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันต้องมีการได้ แล้วก็ได้ดีตามความรู้สึกของมันคือความสุขทางเนื้อหนังมันว่าดี ส่วนในพวกนี้พูดจริงกว่าไม่ต้องมีการได้พอทำดีก็ดีเสร็จทำชั่วก็ชั่วเสร็จไม่ต้องได้ ขณะจิตนี้เป็นกรรมกระทำลงไปเป็นมโนกรรมตามที่บัญญัติว่าดีพอทำมันก็ดีเท่านั้นนะ พอทำมันก็ดีแล้วไม่ต้องได้อะไรอีก นี่คือทำดีก็ดีทำชั่วชั่วไม่ต้องมีได้